2 กิโลเมตร7นาฬิกา24 นาที
Run, run, run. Run, run, run. Run, run, run. You better run like you never been there. You better.
ตอนนี้เรากำลังจะมา วิ่ง Marathon ค่ะ
วิ่งในกิจกรรมนี้เรามาอันนี้เป็นจุดแรกที่เราจะเริ่มต้น
จริตเนี่ยไม่ใช่เป็นหน้าที่ของปปชเท่านั้น แต่เป็นหน้าที่ของเราทุกคนใน
นี่ฝากของเลยได้สติ๊กเกอร์ อันนี้ไว้เวลาสตาร์ทนะเราก็จะหักแล้วก็จะเรืองแสงค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้กัน
รับกาแฟร้อนหรือกาแฟเย็นดีครับผม
กาแฟร้อน
กาแฟร้อนนะครับ
โอเค ร้อนกินได้ <laughs> ปาท่องโก๋น่ากินมาก มีงาด้วย เติมพลังก่อนวิ่ง ปาท่องโก๋อร่อยมาก เติมพลังสู้ๆ สวัสดีค่ะ KruJaa Channel ตอนนี้เราอยู่บริเวณงาน Good Guy Run ค่ะ วิ่งประจำปี 2022 ค่ะ ตอนนี้เรากำลังลงแข่งวิ่ง Marathon ค่ะ ระยะทาง 13 กิโลค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ตอนนี้กำลัง warm up ด้านนู้นค่ะ ไปกันเลย
และ ใช่ บิดไปเลยนะคะ
อันนี้เรากำลัง warm up อยู่ค่ะ
และในลำดับนี้นะคะ
ครับลำดับนี้นะครับเรียนเชิญท่านนักวิ่งนะครับจะขึ้นแสงนะครับ
เป็นการแสดงออกในชาติบ้านเมืองของเราค่ะ
อยู่ที่อกซ้ายครับกำปั้นครับ
อันนี้เรากำลังจะเริ่มปล่อยสตาร์ทแล้วค่ะ
เราจะต่อต้านคอร์รัปชันด้วยกันนะครับกำปั้นมือขวานะครับอยู่ที่
อันนี้กำลังจะเตรียม
1 นาทีสุดท้ายและนี่คือช่วงเวลาของการเปิดตัวนักวิ่งในกลุ่มแรกขอแถบออกเลยครับแถบออกครับ4
วิ่งแล้วค่ะอีก1 นาทีค่ะเราจะออกสตาร์ทแล้วค่ะสู้ๆ
3 2 1
Good Guy Run 2022 ค่ะ
น้องโยมาแล้วโยยศวีของชีวิตนะครับ ตอนนี้เป็นไอรอนโยไปแล้ว
ค่ะ ขอให้วิ่ง
涙の色はエメラルドブルー、宝石みたいに光ってる。流れ星を見上げていたあの夜も。
ふと窓に映った、まだどこか戸惑った顔。このまま遠く離れてゆく街も君もさよならなんだ。夢を追いかけ争っていた自分勝手だね。君が言った刺さる言葉、孤独の中リピートする。ふわり風が飲み込んでゆく夜の電車が心地よくて期待してんのバカみたい。今はまた涙の色はエメラルドブルー。
ดื่มน้ำก่อนค่ะ2 กิโลดื่มน้ำ
何もかも捨てたかった
ตอนนี้4 กิโลแล้วค่ะดื่มน้ำขวดที่2ค่ะไปกันต่อ ตอนนี้เราก็วิ่งมาถึงสะพานมหาเจษฎาบดินทร์ข้างหน้าแล้วนะไฟสวยมากเลย
スピードで
ตอนนี้ถึงสะพานมหาเจษฎาบดินทร์แล้วค่ะ ลุยไปกันต่อเลย
夢が枯葉のように宙に徘徊セオリー。
ตอนนี้เราวิ่งมาถึงระยะทาง 6.5 กิโลครึ่งแล้วถึงจุด return แล้วค่ะ เรากำลังจะ return กลับแล้วค่ะ
パノラマの空覗いてみる。夢の続きを描いてく。どんな時も忘れないで私の色を塗って君が残したエメラルドブルー、こんなに綺麗だったんだ。
ตอนนี้เราถึง10 กิโลแล้วค่ะ สู้สู้
あの夜も大きな声上げてさ。
เหลืออีก1 กิโลแล้วค่ะตอนนี้เราเริ่มเจ็บน่องข้างขวาแล้วค่ะแต่ก็จะสู้ต่อไปให้ถึงเส้นชัย สู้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 
守らなくていい、かばわなくていい、本当の自分はいつもここだよ。
อีก 300 เมตรสู้ๆใกล้ถึงเส้นชัยแล้วค่ะ เป็นกำลังใจให้ KruJaa ด้วยค่ะ ตอนนี้เราวิ่งผ่านสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วค่ะ
涙の色はエメラルドブルー、宝石みたいに光ってる何もかも捨てたかった憂鬱なあの日々も騒ぎ始めた胸の中の答えを探す旅に出よう流れ星を追い越してくスピードで
เราจะไปรับเหรียญวิ่ง 13 กิโลกันค่ะ
แต่ถ้าคุณทำได้ขนาดนี้นะคุณเห็นพวกเรา
ขอบคุณค่ะ ได้แล้วค่ะ 13 กิโล อ๋อนี่เรา
แต่เบสเชื่อว่ามีคนไม่โกงมากมายในประเทศไทยที่ได้มีโอกาสได้รับรางวัล
กำลัง จะกินก๋วยจั๊บเจ๊ติ๋มกองสลาก นี่ไงใส่ถุงใส่กล่อง
ที่ยิ่งใหญ่แล้วในขณะที่ยัง
เครื่องในไม่เอาตับหนึ่งอันจ้า พริกไก่ เขาจะมีอาหารเลี้ยง2อย่างให้กับนักวิ่งด้วยนะคะตอนนี้เรากำลังมาชิมก๋วยจั๊บกันค่ะ นี่หมูกรอบ เติมพลังกันค่ะหลังจากที่วิ่งมาเหนื่อยๆอร่อย เพราะหิว
เป็นไงล่ะเก่งไหมล่ะ
เอาขอเอากลับบ้านคนละถุง
นะวิ่งเก่ง
ไอศครีม
รุ่นสุดท้ายแล้วนะคะ2กิโล overall 1และ
มีรสอะไรบ้างคะ
2 อันดับ 1 วิ่งไป14นาที 13 วินาทีค่ะคุณนันทยาวิเศษสอนค่ะ
เหลือสตรอเบอรี่กับวานิลา เอา สองรสสองรสอันเดียว
ไม่อยู่นะคะ
ได้ใช่ไหม
อันดับ 2 2307 อยู่ค่ะ
หนึ่ง คุณค่ะ
เชิญค่ะ
อีกหนึ่งอันอีกหนึ่งอันค่ะ
2307 อยู่นะคะ
จัดกิจกรรม Thai Health Day Run 29 มกราคม 2566 ครับที่สวนเบญจกิติครับก็จะมอบรางวัล
ชุดดราก้อนบอลโชกุน
และในส่วนสุดท้ายนี้จะเป็นการอีกด้วย
หมูสีแดง
ครับ
ค่ะ
อันนี้เราขอไว้นะครับจริงๆแล้วท่านบอกว่า
ค่ะ
ระหว่างบรรเลง
เสร็จจากการกิจกรรมวิ่ง Good Guy Run ไม่ทำไม่ทนไม่เฉยรวมไทยต้านโกงเสร็จแล้วนะคะวันนี้เราได้อาหารกลับไปกินที่บ้านด้วยค่ะเยอะมากเลยค่ะ เยี่ยมคลิปหน้า KruJaa ไปไหนอย่าลืมติดตามชมกันนะคะที่นี้บ๊ายบายค่ะ
ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ โปรดกดไลค์และกด Subscribe ด้วยค่ะ ฉันรักคุณที่ดูจนจบ ขอบคุณค่ะ
อีก